เมื่อคุณพยายามที่จะเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่โดนคนขวาง เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตดีกว่าเอ๊ะประตูอยู่ทางไหนเนี่ย โอ้ช่างแม่งอะใช้กล้ามของเราเนี่ยอืออืออือโอ้ยเพื่อนจะมาต่อยกูทำไม กูทำอะไรผิด ไม่อาจนักไม่ยอมเว้ยมาดิเอาไป เล่นคนที่เขาเล่นระเบิดกันเว้ย เอาไปแดกอือทำอะไรผิดฮะทำอะไรผิด จะไปทำอะไรให้ได้ ฉันไม่ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ได้เหรออือ ไป เออเล่นแต่ระเบิดตู้เล่นแต่อะไรเออไอ้นี่นี่นี่ไงนี่ไง
แดง ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต
เล่นนะโอ๊ย
ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดแล้วจ้าร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดแล้วจ้า
แกระเบิดตัวเองได้ด้วยแล้วเนี่ยฉันไม่อยากเชื่อมาก่อน เอาระเบิดไป นี่แน่
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดแล้วจ้า
ก็เปิดมาเก็บอยู่ได้แล้วไอ้นี่อื้อ
ไอ้
บางงานนะแกทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรไม่อยู่แล้ว ได้ทำอะไรซุปเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวทำไมซุปเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นรูอย่างนั้นโอเคหาทางมาตาประตูเข้าละเพราะเป็นตู้กดน้ำกูตู้นึงแล้วกัน แล้วว่าแต่เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยเออช่างมัน ไปละ ทำไมบ้านมันเละจังเลยวะเนี่ย
ไอ้ทำไมของนาย จ่ายตังค์ด้วยสิ
หุบปากนายอย่าเสือก
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
เออนั่นเอาไปฉันไม่เอาละ ไปเข้าบ้านดีกว่า วู้
เอานี่เลย
เราจะเข้าบ้านมันช่างยากเย็นซะเหลือเกินอ่ะเข้าบ้านดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไม่ได้
โยนทิ้ง
อ่ะเข้าไม่ได้กล้ามใหญ่เกินไป
โยนทิ้งเลย
เฮ้ยต้องเข้าให้ได้อือ กว่าจะเข้าได้
ด้วยความ
ไปไปขึ้นบันไดดีกว่า
ด้วยความเงียบ
ขึ้นเอาเอาเข้าตรงนี้ก็ไม่ได้อือ เข้าได้แล้วอ่ะ อ่ะ เฮ้ยเอาไอเด็กเวทไอช่างมันฉันก็ยังอยู่ได้โอ้ฉันจะนอนเน่าอยู่ตรงนี้แหละ ในเมื่อมันไม่มีอะไรให้หาอะไรนอนดีกว่า แต่มักจะมีคนปาระเบิดแบ็คโฮทำให้บ้านพังอยู่ตลอด อ๋อ What the heck ใครมันมาระเบิดบ้านกู ได้ไอเด็กเวทเด็กเวทเด็กเวทจะทำอะไรลงไปจะทำอะไรลงไปรู้เปล่า
เออมาก็ เออขอโทษ
ว่าบ้านมันตั้งสามแสนบาทกว่าจะจะหาขึ้นมาได้
ไม่มีใจก็บาดเลยเอ้ยอุกกาบาต
ไม่จ่ายอะไรอุกกาบาตอะไรอุกกาบาตบอกมาจ่ายค่าเสียหายมาก่อนจ่ายค่าหายเออ
เอาไปได้แล้ว
มันหายไปไหนแล้ววะเออช่างมันอุกกาบาตแล้วมันน่าสนใจตรงไหนเนี่ยไปดูหน่อยสิ
อุกกาบา ตเบลเดดิส
ลองต่อยสักหน่อย
ฮะ
โอ๊ย
ขอโทษกัน
ก็บอกว่าอย่าโดนชัดใจอืม อืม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 มันน่าสนใจตรงไหนเนี่ย ว้าวมีระเบิดเพียบเลยเอามาทำไมวะ ที่เรารู้เอาไว้ป้องกันตัว